ปฏิเสธไม่ได้ว่าด้วยประสบการณ์ ชีวิตส่วนตัว แล้วก็รวมทั้งทัศนคติส่วนตัวด้วยอะมันเลยทำให้ มันค่อนข้างจะตรงกับแนวคิดในบทที่แอฟมี เมสเสจบางอย่างที่อยากจะสื่อกับคนดูจริงๆมันก็เลยรู้สึก รู้สึกลึกกว่าปกติเอางี้แล้วกันค่ะการที่แอฟเล่นบทนี้ได้อะจริงๆต้องขอบคุณทั้งน้องปนด <laughs> น้องเจ้าคุณนะคะที่ที่มาเล่นเป็นปนดทำให้แอฟสามารถ แสดงได้ออกมาแบบนี้แล้วรวมทั้งก็ต้องขอบคุณปีใหม่ด้วยเหมือนกันเพราะปีใหม่เป็นส่วนที่ทำให้แอฟมีประสบการณ์ความเป็นแม่ แบบนี้อะค่ะก็มันมันรวมๆกันเพราะปฏิเสธไม่ได้ว่ามันก็คงไม่ใช่การแสดง ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็ต้องรวมกับ เนาะพื้นฐานส่วนตัวด้วยอะไรอย่างเงี้ยประสบการณ์
และอย่างนี้หลังจากนี้ละคร
ค่ะเพราะไม่ตื่นเต้นเหมือนกัน <laughs> เพราะว่าไม่ได้ดูไม่ได้ดูตัดมาก่อนไงตื่นเต้นเหมือนทุกคนค่ะ
เมื่อกี้ ย้อนถึงเรื่องละครกัน เมื่อกี้พี่แอฟบอกว่าเล่นไปแล้วมันก็
ค่ะ
บางอันมันก็แบบปุ๊บปุ๊บอะไรอย่างเงี้ย มันมันอารมณ์ตรงนั้นมันคือยังไง
ปึ๊บปึ๊บยังไงนะคะ
ที่แม่บอกว่าที่แม่
พี่แอฟบอกว่ามันมีจุด
มันมี
เออเล่นไปแล้วมันก็แบบ
จุดหนึ่งที่มัน
เออ
อ๋อ ก็คือแค่อยากจะบอกว่าปกติทุกๆงานน่ะแอฟก็รักแล้วก็ทุ่มเทในการทำงานอยู่แล้วค่ะแต่สำหรับเรื่องนี้เนี่ยที่แอฟรู้สึกพิเศษเพราะว่าอย่างที่บอกตั้งแต่มันยากตั้งแต่ก่อนตัดสินใจรับเล่นแล้วว่าเคยบอกเอาไว้ว่าไม่รับละครผัวเมียแล้ววันหนึ่งก็จะมาเล่นโดยเฉพาะเรื่องของการมีเมียน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ ไม่ได้อยากไปแนวทางนั้นแต่ เรื่องนี้เป็นเหตุผลพิเศษอย่างที่บอกเพราะว่าด้วยตัวบทแอฟรู้สึกว่า คนดูจะต้องได้ประโยชน์อย่างแน่นอน แล้วพอออกมาไม่ใช่เฉพาะคนดูแอฟเองที่ในฐานะหนึ่งในคนดูก็ได้อะไรกลับมาเช่นเดียวกันก็เลยรู้สึกว่าเรื่องนี้ตัดสินใจไม่ผิดเลยจริงๆค่ะแล้วก็ เมื่อกี้ที่บอกไปคือทุกเรื่องอะแอฟก็รักแล้วก็ทุ่มเทในการทำงานโดยปกติแต่เรื่องนี้พิเศษตรงที่ ด้วยปฏิเสธไม่ได้ว่าด้วยประสบการณ์ ชีวิตส่วนตัวแล้วก็รวมทั้งทัศนคติส่วนตัวด้วยอะมันเลยทำให้ มันค่อนข้างจะตรงกับแนวคิดในบทที่แอฟมี เมสเสจบางอย่างที่อยากจะสื่อกับคนดูจริงๆมันก็เลยรู้สึก รู้สึกลึกกว่าปกติเอางี้แล้วกันค่ะมันทุกเรื่องแอฟก็เล่นด้วยความรู้สึก จริงๆออกมาแต่ว่าอันนี้มันเป็นความรู้สึก ลึกๆที่อยากจะบอกคนดูไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายหรือคนที่มีชีวิตคู่หรือชีวิตครอบครัวก็ตาม แอฟคิดว่าแอฟเอ่อสามารถสะท้อนมันออกมาได้ในในมิติที่ลึกขึ้นกว่าปกติเพราะว่าเราเคยมีประสบการณ์มาก่อนเราเคยมองในมุมนี้มาก่อนเราเคยพลาดมาก่อน อย่างในบทของบัวบงกชอาจจะมีตัดสินใจถูกบ้าง ผิดบ้าง อันนี้แอฟถึงเข้าใจในตัวละครมากๆเลยว่าใครไม่อยู่ในสถานการณ์นี้ไม่เข้าใจหรอกว่าการเป็นผู้หญิงคนเดียวแล้วต้องเลี้ยงลูก บางทีด้วยสถานการณ์กดดันด้วย เอ่อ ด้วยความกลัว กลัวจะเสียลูก กลัวนู่นกลัวนี่ กลัวรับผิดชอบลูกไม่ไหวหรืออะไร แล้วก็ด้วย ด้วยความเป็นตัวเอง ด้วยการไม่มีประสบการณ์ อะไรทุกๆอย่างมันก็อาจจะเป็นทำให้บางจังหวะตัดสินใจพลาดบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แอฟก็เลยรู้สึกเข้าใจในตัวละครว่ามันก็จะมีถูกบ้างผิดบ้าง แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาสามารถกลับเข้ามาในแทร็กที่มันถูกต้องและนำพาชีวิตครอบครัวให้อยู่รอดได้ยังไง
เหล่าเหล่านี้มันเกิด
แม่ขอโทษนะคะ มันมีฉากไหนไหมที่
ค่ะ
ภาษาละครคืออิน
มันทัดเออมันมันทัดเรามาก
อินโดนเรามั่ง
อุ๊ย เยอะไปหมด เลย เยอะไปหมดเลยค่ะ ส่วนใหญ่มันก็น่าจะเป็นเรื่องของการสื่อสารกับลูกค่ะ เพราะว่าเราจะทำยังไงที่ ที่ผู้หญิงคนหนึ่งเวลามีเหตุการณ์อะไรแน่นอนในตัวบัวบงกชเองก็ไม่ได้เต็มร้อย แต่ทำยังไงเขาจะต้องทำให้มันเต็มเพื่อลูกจะได้เต็มเช่นเดียวกัน ลูกจะได้ไม่ขาด แต่ความจริงอ่ะแม่ในใจไม่เต็มหรอก แต่ทำยังไงต้อง ต้องเราต้องเต็มร้อยเพื่อลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ความรู้สึกนี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่อ่านบทหรือว่าตอนที่อยู่หน้าหน้าเซตกับพี่ก้องพี่พี่พี่แอฟ
ตั้งแต่ตอนอ่านบทค่ะ แต่ว่าพอมาเล่นจริงๆกับน้องเจ้าคุณน่ะ มันยิ่งเกินกว่าที่เรา เราคิดไว้ตอนที่เราอ่านบทค่ะ
จริงๆพอพี่แอฟได้แสดงจบแล้วได้ดูเป็นในฐานะเราเห็นด้วยกับสิ่งที่บัวบงกชทำไหมครับ หรือว่ามีตรงไหนที่รู้สึกแบบว่าถ้าเป็นเราเราจะไม่ทำ
อ๋อมีค่ะ มีหลายจุดค่ะ ว่าถ้าเป็นเราเราจะไม่ทำ
อ่าอ่า
คือ คือมันอย่างที่บอกค่ะ บัวก็เหมือนผู้หญิงทุกๆคนค่ะ มันก็มีถูกบ้างผิดบ้างในการตัดสินใจค่ะ ไอ้สิ่งที่เขาตัดสินใจไปผิด ก็เพื่อจะสะท้อนให้คนดูเห็นว่าอะไรที่เผื่อจะได้เป็นบทเรียนจากการ จากความผิดพลาดของบัวบงกชในการตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่แต่ลูกทั้งในชีวิตจริงในละครก็ได้รับเสียงชื่นชมนะคะ ในการแบบ
อ๋อขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เรารู้สึกยังไงคะเพราะว่าเราก็ถ่ายทอดความเป็นแม่ในในทั้งสองรูปแบบ
ใช่ค่ะ คือแอฟรู้สึกว่าก็ต้องขอบคุณที่มัน มันถูกช่วงถูกเวลาสำหรับแอฟ แอฟเชื่อว่าต่อให้แอฟจะมีความตั้งใจในการทำการแสดง acting ดีขนาดไหน แต่ถ้าเรายังไม่ได้มี หมายถึงสำหรับแอฟเองนะคะ ส่วนตัวถ้ายังไม่ได้มีประสบการณ์ความเป็นแม่ แอฟคงไม่สามารถจะถ่ายทอดความรู้สึกที่บางอย่างมัน มันอธิบายยากอะค่ะ ระหว่างความสัมพันธ์แม่ลูก แต่อันนี้เรา เรามีตรงนั้นแล้ว มันก็เลยทำให้เราเข้าใจแล้วก็คิดว่าเราสามารถสื่อสารออกมาได้ดีค่ะ
มีจังหวะไหมคะว่า ถ้าถ้าลูกเราต้องเจอแบบมนุษย์
สถานการณ์แบบนี้
เราจะรับได้แค่ไหน
ก็ลูกเราก็เจอมาบ้าง ไม่เจอบ้าง ก็ คือ คือหมายถึงว่า เอ่อ ก็เลยทำให้แอฟรู้สึกว่าการที่แอฟเล่นบทนี้ได้อะจริงๆต้องขอบคุณทั้งน้องปนด <chuckles> น้องเจ้าคุณนะคะที่ที่มาเล่นเป็นปนดทำให้แอฟสามารถแสดงได้ออกมาแบบนี้แล้วรวมทั้งก็ต้องขอบคุณปีใหม่ด้วยเหมือนกันเพราะปีใหม่เป็นส่วนที่ทำให้แอฟมีประสบการณ์ความเป็นแม่แบบนี้อะค่ะก็มันมันรวมๆกันเพราะปฏิเสธไม่ได้ว่ามันก็คงไม่ใช่การแสดง ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็ต้องรวมกับเนาะพื้นฐานส่วนตัวด้วยอะไรอย่างเงี้ยประสบการณ์
ประสบการณ์
และอย่างนี้หลังจากนี้ละครของผมเป็นเมียเราจะ
รับไหมคะมาอีกไหมคะ
รับไหมหรือว่าหรือว่ามันจะต้องมีอะไรองค์ประกอบอีก
พักก่อน
จริงๆก็คล้ายๆเหตุผลคล้ายๆเรื่องนี้ค่ะคือมันก็อาจจะต้องดูว่ามันมีอะไรที่เป็นแรงจูงใจหรือจะสร้างสร้างข้อคิดสร้างประโยชน์อะไรที่ที่มันตรงกับที่เราอยากจะสื่อให้คนดูไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แปลว่าจริงๆก็คือรับได้แต่ขอว่าดูในองค์ประกอบรวม
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะคงยังไม่กล้าแบบพูดว่าจะรับหรือไม่รับเลยอะไรเงี้ยแอฟว่ามันละครเรื่องนึงมันประกอบด้วยองค์ประกอบหลายอย่างค่ะ
น้องปี
บางทีจั่วหัวมาว่าละครประเภทไหนมันก็แค่นั้นก็ตัดสินใจไม่ได้
น้องปีมี feedback บ้างไหมคะน้องปีมี
ค่ะ
feedback บ้างไหมคะว่าละครเรื่องนี้แม่เป็นยังไงบ้าง
เขาก็ฟังคนอื่นมาอีกที เพราะว่าปกติเขาไม่ไม่ได้ดูละครไม่ได้ให้ลูกดูละครทุกๆเรื่องที่ผ่านมาที่แอฟเล่นอยู่แล้วอะค่ะวันนี้จะเป็นวันแรกเป็นประสบการณ์แรกของเขาเลยค่ะ
เออ เออเออเออทำไมพี่แอฟถึงถึงเลือกที่จะไม่ยังไม่ให้เขาดูละครในในตอนนี้อะพี่แอฟ
เอ่อเพราะว่าจริงๆก็จะให้เขาดูอะไรที่มันเหมาะกับวัยเขาอะค่ะแค่นั้นเองเพราะว่าเพิ่งเก้าขวบ
เพราะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของ
อืม แล้ว
ผัวผัวเมียเมียเรื่องของความรุนแรงแบบนี้ด้วยไหมพี่แอฟทำให้รู้สึกว่ามันต้องมีกำแพงตรงนี้ก่อน
อ๋อ จริงๆแอฟไม่เคยให้ดูทุกเรื่องที่แอฟเล่นมาเลยค่ะไม่ใช่เฉพาะเรื่องนี้ค่ะค่ะ
พี่แอฟเอาเรื่อง
นอน
เออ
งานล่าสุดเขาบอกเขาพร้อมมากเลย
เดี๋ยวสิกำลังจะซึ้งเลยเนี่ย
อ๋อ
เอ้า
เออ
นี่ก็ซึ้งแม่
ไม่เป็นไร
นี่ก็ซึ้ง
นี่ก็ซึ้ง
เดี๋ยวอี พี สุดท้ายได้ลองแน่นอน
อันเนี้ยอันเนี้ยเขาบอกว่าซึ้งมากเพราะว่า
เออเขาบอกซื้อเขาบอกว่าพร้อมทุกอย่าง
พร้อมทุก
เขาพร้อม
แล้ว
อย่างเงิน
ทุกอย่างเลยค่ะแม่
เออ
ทองหน้าที่การงานเขาก็ดีเพียบพร้อมทุกอย่าง
เออพี่แอฟพร้อมไหมคะ
เหลือแอฟใช่ไหมเออตกลงตกลงโยนมาที่แอฟ
เออก็เนี่ยตรงประเด็นอะ ใช่ประเด็นมันเออตรงนี้เลย
ค่ะตามนั้นค่ะ
อ่ะคือคือคือ
ตามนั้นคือไม่พร้อมเหรอ
ตามนั้นก็คือพร้อมเหรอ
เปล่าค่ะก็ก็ตามนั้นก็เหลือไว้ที่แอฟก็ได้ค่ะรอรอแอฟก็ได้ค่ะ
อ๋อรออ๋อรอคำอ๋อรอคำตอบ
ค่ะ
ไม่ขยายหน่อยอะขยายนิด
แม่พูดตามนั้นเนี่ย
แม่ไม่ขยาย
นึง
ใช่อายว่า
ก็คือรอคำตอบจากพี่แอฟก่อนว่ายังไง
รอคำตอบอะไรเขายังไม่ได้ถามอะไร
อ่า
อ๋อก็ต้องรอให้เขามาถามพี่แอฟอีกใช่ไหม
เออ ตีตีมาถามให้ก็ถามว่าเออเขาพร้อมทุกอย่างเงินทองทุกอย่างพร้อมแล้วรอพี่แอฟอย่างเดียวว่าพี่แอฟพร้อมไหมเนี่ยคำตอบเนี่ยพี่แอฟพร้อมไหม
อ๋อค่ะ
เอาพี่แอฟเอาพี่แอฟก่อน
ค่ะคืออะไรแม่
<laughs> ยัง
แม่ตอบสิ
งงอยู่
เออ
งงอยู่
เราคุยก่อนเนาะ
เออไม่คือก่อนหน้านี้ถามนนท์ไงว่าก่อนหน้านี้ถามนนท์ว่าแบบพร้อมมีครอบครัวหรือยังหรือจะสร้างอนาคตอะไรอย่างเงี้ย
เราข้ามขั้นตอนไปเลยเหรอคะ
เอาข้ามเลยแม่
อ๋อ อ๋ออ๋อพร้อมค่ะ
เออ ตอนวันแรกแค่เตรียมตัวที่ประกาศพบต่อวันนี้พร้อมแล้ว
อ๋อค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพร้อมแล้วบอกเลยค่ะ
เราให้เขามาบอกเองดีกว่าเนาะ
ค่ะใช่ค่ะ
โอเค
แต่พี่แอฟไม่ติดใช่ไหมครับถ้าเขาจะพร้อม
หืม
พี่แอฟไม่ติดใช่ไหมถ้าเขาจะพร้อม
เอาโยนไปให้เขาก่อนละกัน
อ่าโอเคครับ